ท่าน ผู้ชมทุกท่านพบกับผมบัวเทอร์ คนเดิมหลังจากการห่างหายกันมา กี่สัปดาห์วะ โอเควันนี้จะมาอัดคลิป ใน Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Build a Boat for Watcher เอ้ย for Treasure แหละครับ โอเค คือพอดีผมจะรีวิว เรือที่ผมสร้างมานั่นเองนะ ประสิทธิภาพสูงหรือเปล่า นะฮะ คือผมไม่ได้เล่นแบบนี้นานแล้วไง ไม่ดิ เพิ่งเล่นไปไม่กี่วันเอง โอเคนะ มาเลยฮะ ดูสิผมมีบั๊กอะไรบ้างเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราขอรีวิวตัว สัตว์ประหลาดที่ผมได้สร้างมาก่อนนะฮะ ว่าแมน Oh my gosh Holy fucking ตัวอะไรวะเนี่ย ไอชึบนั่งฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงลืม อ้ายกดผิดเลยไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ้ย ลบของก่อน โอเค นี่นะคือเรือก็อดซิลล่านะ ที่ผมสร้างมา มาฮะ อีกอย่าง เดี๋ยว ตัวผมไม่สร้าง วายติด โอเคนะฮะ คือ เราจะต้องใช้ไอ้เจ้านี่นะฮะในการ ทำให้ตัวผมนั้นยึดเชื่อมต่อกับตัวสิ่งที่ผมสร้างนะฮะ โดยเราจะใช้สิ่งนี้เชื่อมนะฮะ นั่นก็คือเค้ก มาวางตรงนี้ไม่ต้องวางตรงนี้ดิ โอเคแล้วเราเอาบล็อกนีออนนะ อันนี้สำหรับผมนะ ฟึบ แล้วก็ใช้สีดำเหมือนเดิม เงียบ ตรวจสอบก่อนมีสีไหน ผิด ปกติหรือเปล่า ฮะ ไม่มีงั้นเหรอ โอเค พอเราอยู่อย่างนี้แล้วใช่ไหม เราจะทำอะไรก็ไม่ได้นะฮะ คือเราจะต้องกดปล่อยเรือก่อน นี่เป็นไง ก็อดซิลล่า เราไปแกล้งแบงคนอื่นดีกว่า <laughs> ดูสิ อาวุธติดพร้อมเลย ก็อดซิลล่าตัวนี้ไม่ได้เพิ่มลำแสง จะดึงดูดคนมาติดปากมัน What the fuck ใครขอเป็นเพื่อน เอ้ยไม่ใช่ดิใครขอเข้าร่วม แมทแล้วเนี่ย ไม่ให้เข้าเว้ย เข้ามาระวังโดนเสียบ ด้วยเจ้ากลไกนี้ ชึบ แอนแอนแอนตรงนี้มีใครไม่เอ่ย มีใครไม่เอ่ย ไม่ได้สร้างเหรอ โอ้ ต้นไม้วะนั่นน่ะ ใช่ เขาไม่ได้อยู่ในนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะโชว์ skin เดี๋ยวผมจะโชว์ประสิทธิภาพ เดี๋ยวผมจะโชว์ประสิทธิภาพของสิ่งที่ผมสร้างมานะครับ ขว้างครับ <laughs> ลากลงน้ำเลย ตีไม่โดนอีก <laughs> ไม่มีทางรอดหรอก ชึบชึบ ขว้างเลยขว้างขว้าง รู้สึกมองมันยังบอกไม่ถูก ฮะ ปล่อย อีกอย่างนะฮะ ผมขอบอกประโยชน์ของหางตัว ก็อดซิลล่านี้นะฮะ ก็คือเอาไว้ใช้งานในการฟัดเหวี่ยงเพื่อน หาเหยื่อในการที่จะฟัดเหวี่ยงนะครับผม โอ้ นี่ไงครับท่านผู้ชม เราเจอแล้วเหยื่อของเรา น่าจะใช้ประโยชน์ของหางก่อนนะ แล้วค่อยใช้เจ้าหมอนี่ โอ้ ยืน FK อยู่งั้นเหรอ นี่เรียบร้อยปิว ไม่ปล่อยให้ไปหรอกโว้ย ปิวไม่ได้ ปิวไม่ได้ ปิวไปไหนแล้วนั่นน่ะ โว้ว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  เหมือนแกมีพลัง teleport What the heck ผิดพลาดได้ไงวะ เอาออกเอาออกเอาออก ออก ปากกาวกูร่วงเลยเนี่ยเห็นไหม วิ อย่าได้ถูกฆ่าล้างแค้นเว้ย สายตากูเป็นอะไรแล้ววะเนี่ย วิววิว วิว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  โดน มาใกล้ๆโดนฟาดฮือ วิว เนี่ยแหละ skin ของข้า จงปิวไปซะ โอ้ไม่ได้ไม่มันแฮะ เอากันเอากันเอากัน เฮ้ยเชื่อฟังตัวหน่อยสิ เฮ้ย ก็ว่า สนุกไหมนะฮะคือออกได้แล้วฮะแต่มันติดเจ้าหมอนี่เว้ย สร้างเรือหาเหวเลยวะนั่นน่ะ ดูมัน เป็นไปไม่ได้ก็ซิล่าของข้าต้องได้รับการ จัดการศัตรูที่ข้าเกลียด เอ๊ะ ไข่เหรอวะ มาฮะ โอเค แกอยู่ตรงนั้นใช่ไหม แน่นอนว่าข้าจับเจ้าได้ เอาดูมันเดี๋ยวไป teleport แต่ละที่ ไม่ได้แล้วเราต้องใช้เรือแห่งศตวรรษที่20ของเรา นี่แฮกทู มาฮะปืนใหญ่ด้วยไง ก็มันหล่อเท่อะไรอย่างนี้ ไม่ได้เว้ยไม่ได้ไม่ได้ เราจะปล่อยให้ช้าไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหนีเราไปไหนก็ไม่รู้ โอเคอย่างนี้ บินไปเลย อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะสีม่วงเหรอ ทีมสีม่วง อยู่ตรงไหนของส่วนโลกวะ นี่ไม่ใช่สีม่วงอ๋อนี่ไงอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ ไหนวะ get damage เนี่ยเจะละ ชิบ เก็บ มันไปที่ไหนที่หนูเนี่ย ไปแต่ละที่ทำไมก็ปวดหัว อ่าฮะเราไม่เป็นไรฮะ เหมือนเดิมนะผม สอนหาไข่ ตามสไตล์กู ฮ่าฮ่ารอก่อนนะเจ้าไข่โง่ข้าจะไปหาเจ้าเอง รู้สึกเหมือนฆาตกรโรคจิตเลยฮะ ว้าย กวายมาติดแม่ สวยฮะไป สีเหลืองเหรอ ถ้าจะไม่ผิดมันจะอยู่แถวนู้น ให้ลุกขึ้น เนี่ยนี่ไงจะแล้วจะแล้วจะแล้ว ชึบ เรียบร้อยได้ไข่มาแล้ว เย่บวย
เขาต้อง
นี่นะคือไข่อันแรกนะฮะ
จากหาเขา
โอเคเราได้มาแล้วเราจะได้ไข่สีม่วง1อัน ไข่อันที่2นะฮะ จะอยู่บริเวณนี้ มันจะเป็นไข่น้ำแข็งเนาะ ให้เราแตะไป
เขาให้แอดมินอีหยังก็ให้อีหยังก็เขาเอิ้น ให้อันนี้ไปหาเขา ฮะ เออให้แอดไปหาเขา
นี่นะฮะ เราก็จะได้ไข่อันนี้นะฮะ ถ้าเกิดเราเก็บได้สำเร็จนะ เรียบร้อยได้มาแล้ว ไข่น้ำแข็งนะฮะ พอเราเก็บได้เราก็จะได้ไข่สีฟ้า1อัน อันนี้นะฮะ
ส่งหนังสือไปสอบ
ก็คือไข่เรือดำน้ำ ผมมีเทคนิคนึงก็คือให้เราเอาไอตัวปืนใหญ่เนี่ย ไม่เรียกปืนใหญ่สิ มันจะเป็นตัวที่มันติดอยู่ตรงก็อดซิลล่าที่ผมรีวิวไปตะกี้เนี่ย เนี่ย ไอตัวเนี้ยนะครับ
คือสิเดินไปจั่งซี้
เนี่ย ไอตัวเนี้ย ให้เราใช้ อะไรก็ได้นะ สำหรับคนที่มีเงินเนาะ ให้เรากดหยุด แล้วเราก็ไปเก็บ แต่สำหรับ คนที่ไม่มีเงินนะฮะ ก็รอสเต็ปนะฮะ
ไปดู
ให้มันลงมาก่อนแล้วเราค่อยวิ่งชาร์จ
ไปดูให้หน่อย
ลงมาฮะ เนี่ย พอมันอยู่ตรงนี้เราก็ไปเก็บ แล้วก็จะได้เรือดำน้ำมานะฮะ เป็นไข่นะฮะ อย่าคิดผิดคนละคน แล้วก็จะได้ไข่สี เขียวมานะครับผม โอเคนะครับผม ไข่ต่อไปเป็นไข่จรวดเนาะ ไอไข่จรวดเนี่ย คือวิธีการได้นะ สำหรับคนฟรีเนาะ คือ ทำได้ทุกแบบนะฮะ เอาบล็อกอะไรก็ได้ฮะ มาขังมัน ไม่ให้มันไปไหน ถ้าเราไปแตะมันเนี่ย มันจะติดสปีดนะฮะ เดี๋ยวผมจะสาธิต ไม่เอาดิ ผมจะต้องวางบล็อกไว้ก่อน บล็อกอะไรก็ได้ฮะ เอามาวางได้หมด ของผมจะเอาเป็นบล็อก อิฐละกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาบล็อกอันนี้ละกัน บล็อกกระจก วางยังไงก็ได้ฮะ ให้มันไม่ออกมา
อืม
โอเคนะฮะ ถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ไปแตะมันนะฮะ มันก็จะเป็นคล้ายๆแบบสีเหลืองๆล้อมรอบเต็มไปหมดเลยฮะ เราก็จะรอ ว้าว ดูสีดิ ตอนนี้ คือ เป็นน้ำเหลืองเต็มไปหมดเลย เหมือน น้ำสีเหลืองที่กำลังล้อมรอบ ไอจรวดอยู่นะฮะ ลองดูตรงนี้มันก็เหมือนแบบมันไม่มีอะไรนะฮะ แต่ในนี้คือสีเหลือง
ผมว่าแบบฮ้อน
สุดยอดไปเลย นี่นะฮะ พอมันเต็มอย่างนี้เสร็จแล้วมันก็จะเคลื่อนที่แบบ บินไปบินมาเนาะ เดี๋ยวผมขอวางตรงนี้ก่อน ไม่ให้เกิดการเด้งนั่นเอง
แบบฮ้อน
ตรงนี้ด้วย
มันบอกเขาว่าแบบฮ้อน
นี่นะฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ รู้สึกลายตามากเลย ไม่ได้ นี่นะฮะ พอมันสีดำให้เราไปเก็บ แล้วก็จะได้ ไข่จรวดมานั่นเอง สวยฮะ ต่อไปก็จะเป็นไข่จิ๊กซอว์นะ อยู่ บริเวณนี้นั่นเองนะฮะ ให้เราไปเก็บ ให้เราเอาจิ๊กซอว์อันไหนก็ได้ฮะ มาวาง ให้มันดูยังไงแบบครบถ้วนน่ะ ทำไมมันดักจังวะ แหลกนิดหน่อยนะฮะ โอเคนะ พอเราต่อเสร็จเนี่ย เราก็จะได้ไข่จิ๊กซอว์มานั่นเอง เป็นไข่ใบที่5เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปหา ไข่ใบต่อ เดี๋ยวเราไปหาไข่ อันต่อไปกันครับผม โอเคครับ สำหรับไข่ใบต่อไปเนาะ เดี๋ยว โอเคนะฮะ ไข่ใบ โอเค ผมคิดว่าหาไข่อัน อื่นดีกว่า เพราะว่าเนี่ยมันมีเวลาจำกัดนะ คืออันไหนถ้ามีเวลาจำกัด อันนั้นมันจะหาย โอเคนะฮะ ไข่ใบต่อไปมันก็จะอยู่ตรงนี้ แต่ว่า ดูนะ มันคือเราจะต้องจับ ไอ้สีที่มันเป็นลูกโป่ง คล้ายๆลูกโป่งเนาะ โอเค เราก็ไปเอาไอ้ตรงนั้นดีกว่า นี่นะฮะ ไข่มันก็จะหน้าตาอย่างนี้นะ ไปเก็บเลย พอเราไปแตะเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีให้เราจับสี ให้เรากดตามจังหวะสีครับ พอเรากดผ่านฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เรากด 3-4 รอบนี่แหละ แต่ผมต้องรอใหม่เนี่ย เพราะมันแหลก ฮึบ ฮึบ เดี๋ยวนะ ฮึบ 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 โอเค ได้แล้ว สีส้ม สีแดง สีส้ม สีแดง สีนี้ โอเค สีส้ม สีแดง สี เดี๋ยว ส้มแดง ส้มแดง ส้ม เดี๋ยวมาแหลก ส้ม แดง ส้มแดง แดง ส้มแดง ส้ม แดง แดง ส้ม แดง แดง โอเค นี่นะฮะ หลังจากเรา กดได้ครบนะฮะ มันก็จะได้เจนี่มานั่นเอง โอเค พอเราเก็บครบ6ใบแล้วนะฮะ ให้เรากดตรงนี่นะฮะ ตรงคำว่า new egg นะ ตรงนี้พอเรากดเข้าไปแล้วกด boss fight พอเรากด boss fight เสร็จแล้วนะฮะ ให้เรานำไข่ทั้งหมดนี่ มาวางไว้นะ อย่างนี้ ให้มันเป็นสีเขียวนะฮะ เดินชนให้มันเป็นสีเขียว อย่างนี้นะฮะ เดินชนเลยนะครับผม โอเค ส่วนตรงนี้มันก็จะเป็น แบบสี พูดอะไรแบบเป็นสีเขียว เป็นสัญญาณนะ แสดงว่าเรานั้นเก็บของครบแล้วนะฮะ เหลือ1วาง วางสิ พอเราวางเสร็จปุ๊บแล้วนะฮะ ตรงปากตรงนี้ก็จะเปิดออกแล้วมันจะมีลิฟต์มานะฮะ โอเค พอลิฟต์ขึ้นมาให้เรารีบเข้าไปเลยฮะ แล้วมันก็จะมีเวลาบอกด้วย เป็นเวลาบอกจำกัดว่า มันจะหมดเวลาแล้วลิฟต์จะหาย คือถ้าเราเข้าไปแล้วก็ยืนอยู่นิ่งๆนะ ถ้าเวลาหมดเดี๋ยวมันก็จะวาร์ปไปเอง โอเค แต่เราจะตัดไปตอนที่ เราวาร์ปแล้วกันนะครับ เย่ หมดเวลาแล้ว ปิ๊บ ลิฟต์ปิดเรียบร้อย ลงไปเลย โอเคนะ พอเราเข้าเสร็จปุ๊บหมดเวลามันก็จะพาเราวาร์ปไป map คือใน map เนี้ยมันไม่สามารถค้นหาได้ เราต้องไปเก็บไข่ก่อนนะฮะ โอเค เวลามันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะ ถ้าใครดูไม่ออกเดี๋ยวผมจะบอกให้ อันนี้คือเลข5 4 3 โอเค ให้เราเดินไปนะฮะ แล้วให้เราไปแตะตรงนี้ มันจะมีคำว่า don't punch ให้เรากดเข้าไปเลย นี่ห้ามยิ่งยุไง โอเคนะฮะ บอสหัวไข่มันก็จะเกิดมานั่นเอง โอเคนะฮะ มันจะมีเลเซอร์ให้เรากระโดด ใช่ไหม เรามีทางลัดให้เหยียบตรงนี้ ตรงขอบมันอะมันจะมีราวอยู่ให้เราเหยียบตรงราว ว้าว รอบนี้มี2อีกโอเคนะฮะ ต่อไปก็คือให้เราหาหลุมเพื่อลง มันจะมีเลเซอร์3อันอย่างเงี้ย โอเค ลงหลุมนะฮะ สวย โอเค ลงเลยครับ โอ้ นี่มี2บล็อกติดเลย โอเคนะครับ พอเป็นอย่างนี้แล้ว มันก็จะมีจุดสีแดงๆห้ามโดนไปนะครับ เพราะว่าพื้นมันจะทรุด ให้เรามาอยู่ตรงนี้แทน ว้าว สุดยอดเลย มาแล้ว โอ้ อันนี้ก็คือให้ระวังนะฮะ อย่าโดนเลเซอร์และระวังพื้นร่วงด้วย เราต้องอยู่หน้าๆ ไม่งั้นพื้นมันจะทรุดลงและเราก็จะตกตาย
มันก็อยาก
เราต้องดูด้วยนะฮะ ระวังเลเซอร์อีกที่หนึ่ง
เราจะรีบ
ว้าว เฉียดหัวเอง แต่ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ทางทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
มันต้อง
เลเซอร์มันเฉียง เอ้ย เลเซอร์มันแนวตรงเหมือนกันเลย ชึบ
เดี๋ยว
ชึบ ชึบ โอเคนะฮะ มันก็จะสิ้นสุดตรงนี้ รอบสุดท้ายเรากระโดด 3 อัน โอ้ย โดน
ไปถึงไม่เท่าไหร่แล้ว
โอเค พอเราผ่านตรงนี้แล้วเลือดเราก็จะ restart ใหม่ รู้สึกว่าไข่จะโกรธกว่าเดิมแล้ว เอ้ย มันมองตามเราได้ดิ โอเคนะ รอบต่อไปให้เราอยู่ ห้ามอยู่ตรงที่สีแดงเหมือนเดิม เพราะพื้นจะยุบลงไป และรอบนี้พิเศษกว่ารอบไหนก็เพราะว่ามันจะมีอันนี้อยู่ มันจะโดนตัวเราฮะ ถ้ามันเป็นสีแดงๆให้เราหลบ
เออ
โอ๊ย โดน สุดยอด อาจจะดูงงๆหน่อยนะฮะ
เยอะ
อืม ก็เลยโฆษณา
โฆษณา
เริ่มยากขึ้นแล้ว โอเคนะฮะ หลังจากที่เราผ่านตรงนี้แล้วก็อยู่จุดนี้แล้ว พอเราอยู่จุดนี้แล้วมันก็จะเป็นด่านเดิมนะ เพิ่มเติมคือเป็นแนวตรง ให้เราวิ่งหลบมันนั่นเอง เห็นไหม มันจะรีบวิ่งมาอย่างนี้นะฮะ ให้เราวิ่งหลบมัน และเราดูแถบด้านหน้าด้วย วิ่งฮะ วิ่ง บัวตกน้ำ อู้มาเร็วเกิน มาเร็วเกิน ยังไม่ทันได้ตั้งหลักเลย โอเค พอเราผ่านด่านนี้นะฮะ เลือดเราก็จะรีสตาร์ทเหมือนเดิม โอเค อีกรอบหนึ่งคือรอบกระสุนเนาะ ให้เราระวังกระสุน ให้เรานะฮะหลบตรงเสาเนี่ย เสาที่มันผุดเนี่ย โอเค ว้าว อุ๊ฟ เกือบ เลือดลดแล้วไง คือตรงนี้นะฮะ มันจะล้อมรอบนะ ให้เราดูว่าอันไหนอันแรกให้เรา ห้ามโดนมันก่อน หรือให้เราวิ่งวนเลยก็ได้นะฮะ มันจะเร็วขนาดนั้นเหรอฮะ โอเค รอบต่อไปนะฮะ บอสจะถือปืน ที่ผมรู้เพราะผมเคยเล่นมาตะกี้นี่เอง เนี่ย บอสถือปืน ให้เราระวัง เลเซอร์ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ให้เราระวังระยะ ให้เรานะฮะ เอาระยะปืนตรงนี้ยิง คือเนี่ย มันจะมีด้านหลังอยู่ใช่ไหม แล้วมันจะมีเลเซอร์มาโดนเราให้เราอะเลื่อนไปโดนบอส เรียบร้อย โอเค รอบนี้บอสเคลื่อนที่ฮะ ให้มันโดนตัวบอสเลยนะฮะ โอเค จะเห็นว่าบอสเลือดลดมาตะกี้นี่เอง ดูดีๆด้วยนะฮะ ระยะทาง หลบ เฮ้ย บอสเคลื่อนที่ โอ้ย สวยฮะ โดนบอสเรียบร้อย โอเค พอบอสโดนอย่างนี้แล้วนะฮะ พอเวลาบอสตายก็จะกลายเป็นไข่ดาว แล้วเราก็จะได้ไข่สีฟ้า ไข่สีส้ม เอ้ยไม่ดิ ไข่สีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีม่วง แล้วเราก็จะได้ปืนใหญ่ ที่เป็นไข่ด้วยนะฮะ โอเค เรากด return 5 พอเรากด return แล้วนะฮะ ของที่เราจะได้มามันก็จะเป็น เจ้าปืนใหญ่ที่เป็นรูปไข่นะฮะสำหรับคนที่จะเอาฟรีเนาะ คือถ้าไม่อยากสู้กับบอสในแคตตาล็อกก็มีนะฮะ ใน shop นี่เลยนะฮะ แต่มันต้องใช้ Robux 250สำหรับคนฟรีจะเป็นแบบนี้นะ เป็นปืนใหญ่ที่จะพาเรา เวลาเรายิงนะฮะ มันก็จะปล่อยลูกกระสุนเป็นตัวเราในรูปแบบอยู่ในไข่นะฮะ เดี๋ยวสาธิตให้ดูเลย นี่นะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เวลาเราอยากจะออกให้เรากดตรงกระโดดออกเนี่ย สีฟ้าๆครับ กดไป โอเค แล้วเราก็จะออกจากไข่แล้วไข่มันก็จะหายนะฮะ โอเคนะสำหรับการล่าของก็มีเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสำหรับ EP ต่อไปนะฮะสำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดี